สวัสดีค่ะนี่พบกับช่องของแก๊งสองพี่น้องเองแล้วเย่วันนี้มาพบกับหวานนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น จ้องจ้องแบบจ้องกล้องโทรศัพท์นะคะ กับสามคนนะ ก็มีน้องเพื่อนเราแล้วก็มีเราแล้วก็มีเพื่อนเรานะคะ ก็ เล่นจ้องตานะใคร หัวเราะก่อนแพ้นะคะ เราจะดูว่าใครจะชนะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะถ้าวุ่นวายก็ต้องขออภัยนะ
นั่งนี่
เพราะว่าอยู่ที่เรียนพิเศษนะคะ
นี่เรานะคะเป็นเพื่อนของวานค่ะเจ้าของ
ก็คนแรกนะคะจะมีเราเจ้าของ channel นะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนเรานะคะ แป้ง
ตั้งใต้
แล้วก็จะมีเป็นน้องเพื่อนเรานะคะปั้น
ปั้น
คอยต้อนรับค่ะ
มาเล่นกัน
ก็ปั้นเดี๋ยวปั้นมองตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ย
เห็นปะ
ถ้าหัวเราะก่อนแพ้
หนึ่ง
ก็
ห้ามมีเสียงเลยยิ้มได้ห้ามมีเสียง
ยิ้ม ยิ้มได้แต่ห้ามเห็นฟัน ห้ามมีเสียงนะคะ โอเคมา
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
โอเคหมดเวลาแล้ว พอเลิกเล่น เลิกเล่นแล้ว
เย้นะอันนี้หลุดปากก่อน
ไม่ใช่ มันหมดเวลาการเล่นแล้ว เราจำกัดเวลาไว้
อ่ะโอเคก็เล่นกันไปห้านาทีก็โอ้โหยังไม่มีใครแพ้ชนะ
ก็ คือมันให้ได้ยินเสียงหัวเราะไม่ใช่อื้ออื้ออย่างนี้ไม่เป็นไร เสียงลมหายใจเต็มที่เลย
เมื่อกี้เพื่อนเราคนหนึ่งพิมพ์นะคะใช่ป่ะ
ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมามองกล้องใครหัวเราะก่อนแพ้
จะมาเล่นเยอะ ก็คลิปนี้นะคะสามคนก่อนนะ
บ๊ายบาย
คน ก็คลิปนี้นะคะ ชนะสองคนเลย คลิปนี้ขอลาไปกันนะคะ
บ๊ายบายกด
บ๊ายบาย
subscribe channel แล้วนะ
วิชัยพรวิชิตภานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
วันนี้ไม่มา
บ๊ายบาย
มันกลับบ้านมาแล้ว